สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะมีคอลัมน์ของ รองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ คอลัมน์ที่ว่านี้มีชื่อว่าคอลัมน์คิดเหนือกระแสซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2567 อาจารย์เสรีให้ชื่ออย่างนี้ครับว่าอยากช่วยอยากเชียร์ แต่เพลียแล้วนะ เริ่มต้นเนี่ยอาจารย์เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อคืนวันที่ 14 เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 เราเนี่ยตกใจพอเห็นผลการเลือกตั้ง ที่พรรคก้าวไกลเนี่ยชนะการเลือกตั้ง ได้สสมาเป็นลำดับที่ 1 151 ที่นั่งด้วยกัน พรรคเพื่อไทยเนี่ย มาเป็นที่ 2ได้สส141 ที่นั่ง ส่วนพรรคที่เขาเรียกขานกันว่าเป็นพรรคอนุรักษ์หรือว่าพรรคหนุนเผด็จการเนี่ย ได้จำนวนสสห่างไกลจากพรรคการเมืองสองพรรคนี้มากเหลือเกิน พรรคภูมิใจไทยมาที่ 3 ได้มา 70 เท่านั้นเอง ส่วนพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติที่อาศัยพลังของลุงป้อมกับลุงตู่เนี่ย ปรากฏว่าได้จำนวนสสน้อยอย่างน่าใจหายและไม่อยากจะเชื่อว่าพลังของลุงตู่ที่สร้างผลงานเอาไว้มากมายเนี่ยกลับไม่มีพลังเพียงพอที่จะทำให้ประชาชนเลือกผู้สมัครของพรรครวมไทยสร้างชาติ ก็คงจะเป็นเพราะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ไม่ได้หาเสียงด้วยนโยบายประชานิยม ซึ่งทั้งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลล้วนแต่เอาประชานิยมเนี่ยมาประโคมมากมายซะเหลือเกินได้หรือไม่ได้ทำหรือไม่ทำนั่นอีกเรื่องหนึ่งสัญญาไว้ก่อน แล้วก็มีคนเชื่อเป็นจำนวนมากซะด้วย โดยที่ไม่พิจารณาให้ดีว่าสัญญาแล้วเนี่ย จะทำได้หรือไม่ได้ หรือถ้าหากว่าทำได้จริงและจะส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติอย่างไร พูดง่ายๆก็คือว่ามีความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งนั่นแหละ เราเนี่ยตกใจมากขึ้นเมื่อรู้ว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคเล็กๆอีกหลายพรรคไปทำ MOU ร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล โดยมีพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นแกนนำแต่พิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล กลับกลายเป็นนายกว่าวไปซะ เพราะว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ยอมถอยเรื่องความพยายามที่จะแก้ไขหรือว่ายกเลิก มาตรา 112 การจัดตั้งรัฐบาลก็ตกมาเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทย และเพื่อให้ได้จำนวนสสมากพอและเพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากสวเพื่อให้คะแนนเสียงเนี่ยเพียงพอที่พรรคเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลได้ ก็เลยเกิดการตระบัดสัตย์ขึ้น พรรคเพื่อไทยที่เคยบอกว่าจะไม่ร่วมกับพรรคของลุง ก็จำเป็นจะต้องร่วม ส่วนพรรคอนุรักษ์ขวัญใจสลิ่มที่เคยออกมาไล่นายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก่อนที่จะมีการรัฐประหาร ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันว่าออกมาไล่นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแต่สุดท้ายก็ต้องไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยและยอมให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำและให้ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไป อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับอาจารย์เสรีบอกว่า หลังจากที่ได้คิดทบทวนฉากทัศน์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น สลิ่มก็ทำใจได้ พิจารณาคณิตศาสตร์ทางการเมืองจะเห็นได้ว่ากลุ่มพรรคอนุรักษ์ที่เคยร่วมงานกับลุงตู่ยังไงก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดี ถ้าหากว่าจะเป็นรัฐบาลให้ได้ทำผลงานเพื่อประชาชนก็จำเป็นต้องร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยโดยมีการตั้งเงื่อนไขว่าในการร่วมรัฐบาลเนี่ยจะต้องไม่มีพรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทยก็ทำตามนั้น ส่วนพรรคอนุรักษ์ที่ไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าสลิ่มบอกว่าจะเข้าไปดูแลให้รัฐบาลทำงานอย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล สลิ่มทั้งหลายเนี่ยจึงทำใจได้และยอมรับการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วโดยหวังว่าประเทศชาติเนี่ยจะได้เข้าสู่บรรยากาศของความปลองดอง และสลิ่มหลายคนก็ช่วยกันทำหน้าที่แบกรัฐบาลเอาไว้ หลายคนยุติการด่าทอต่อว่าพรรคเพื่อไทย ให้โอกาส พรรคเพื่อไทยได้ทำงานเพื่อประชาชน โดยหวังว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถส่งผลงานให้โดนใจประชาชนและเอาชนะพรรคก้าวไกลได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะว่าสลิ่มเนี่ยคิดว่ายุคใหม่สมัยใหม่ทั้งข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญและความสามารถของนักสืบไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยน่าจะป้องกันการโกงบ้านโกงเมืองได้ สลิ่มหลายคนกลายเป็นสลิ่มน้ำแดงแทนการเป็นสลิ่มน้ำกะทิ คือเป็นเพื่อนกับด้อมแดงทำกิจกรรมร่วมกับด้อมแดงสงบปากสงบคำไม่ด่าทอต่อว่าพรรคเพื่อไทยให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ช่วยแบกช่วยเชียร์การทำงานของรัฐบาลหวังให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีคะแนนนิยมเหนือพรรคก้าวไกลและสามารถเอาชนะพรรคก้าวไกลได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่แล้วสลิ่มน้ำแดงทั้งหลายก็ต้องผิดหวังเพราะว่าตั้งแต่เป็นรัฐบาลมา7 เดือนแล้ว เรายังไม่เห็นรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยส่งผลงานอะไรที่ต้องตาต้องใจสลิ่มเลย นอกจากนั้นแล้วยังมีการกระทำอีกหลายอย่างที่ทำให้เสียคะแนนมากกว่าจะได้คะแนน จนป่านนี้แล้วเนี่ยคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลยังคงนำห่างพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากทั้งที่มีข่าวการกระทำที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมผิดขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามอีกหลายเรื่องแต่คะแนนนิยมของพวกเขาเนี่ยยังคงเป็นที่หนึ่งตลอดมา นอกจากจะไม่ได้สร้างผลงานให้เป็นที่ประทับใจแล้ว กลับมีการกระทำที่ทำให้เสียคะแนนไปอีกหลายๆเรื่องจนทำให้สลิ่มน้ำแดงเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าจะแบกต่อไปไม่ไหวอีกแล้วจะเชียร์ต่อไปคงไม่ได้แล้วแต่ยับยั้งการด่าทอต่อว่าก็สุดที่จะกลั้นเอาไว้ได้เพราะมีการกระทำที่ขัดใจประชาชนมากมายซะเหลือเกิน ประชาชนมีความกังขา มีข้อสงสัยหลายคนเนี่ยเพียรถามทั้งในสื่อสารมวลชนแล้วก็ในสื่อออนไลน์แต่พรรคเพื่อไทยก็ไม่ตอบแถมยังตีเนียนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่สนใจที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยหายสงสัยทำให้อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าการกระทำที่พวกเขาไม่สามารถจะชี้แจงได้เนี่ย มันมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า ความไม่ไว้วางใจที่เคยมีมาแต่ก่อนก็กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง หลายคนเริ่มคิดว่าเราจะหาความโปร่งใสความมีธรรมาภิบาลจากรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยหาได้หรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเวลานี้ประชาชนไม่สบายใจหลายเรื่องและเรื่องต่างๆที่ประชาชนไม่สบายใจนั้นปรากฏว่าเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทย มีความพยายามที่จะให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งหมดโดยที่ไม่สามารถตอบได้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เรียกขานกันว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหน แล้วทำไมต้องร่างใหม่ ร่างแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่จะมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมหาศาล ทั้งการทำประชามติที่ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวและเงินเดือนของสสรที่จะมาทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญอีกต่างหาก หรืออย่างเรื่องการจัดการกับการกลับมารับโทษของ นายกรัฐมนตรี ในขณะที่ดำรงตำแหน่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนักโทษเทวดาที่กลับเข้ามาแล้วไม่ได้ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว ทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อว่าเป็นการบริหารจัดการที่ให้อภิสิทธิ์กับนักโทษตั้งแต่วันแรกที่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศ จนถึงเมื่อครบกำหนด180วันก็ได้รับการพักโทษนอกเรือนจำประชาชนหลายฝ่ายเนี่ยเพียรถามข้อมูลเรื่องอาการเจ็บป่วย เพียรถามข้อมูลเรื่องการอยู่นอกเรือนจำตลอด180วัน เพียรถามเรื่องการได้รับการพักโทษว่าเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่แต่ก็ไม่มีคำตอบ หรือแม้กระทั่งเรื่องการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมากถึง 500,000 ล้านบาท เมื่อมีการแถลงออกมาว่าจะไปเอาเงินจากไหนมาแจกประชาชนก็รับไม่ได้ แล้วเรื่องนี้ก็มีผู้รู้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการคลังแล้วก็อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์เป็นจำนวนมากเนี่ยไม่เห็นด้วย มีการท้วงติงแต่รัฐบาลก็ไม่ฟัง ประชาชนมีคำถามหลายข้อโดยเฉพาะเรื่องทำไมไม่แจกเป็นเงินสดทำไมจะต้องแจกดิจิตอลทำไมไม่แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางทำไมต้องแจกคนที่ไม่จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ เมื่อมีคำถาม แต่กลับไม่มีคำตอบ แล้วจะไม่ให้ประชาชนเนี่ยสงสัยได้ยังไงว่ามีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า หลายคนเป็นห่วงเป็นใยเรื่องความโปร่งใสในการบริหารจัดการเพราะพรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะตอบคำถามที่ประชาชนเพียรถามอยู่ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยอาจารย์เสรีบอกว่าสลิ่มที่เคยเทกะทิออกแล้วใส่น้ำแดงแทน จะกลายเป็นสลิ่มน้ำแดงจะทนแบกทนเชียร์ได้อีกต่อไปหรือไม่ล่ะคะ หลายคนคงจะต้องเปลี่ยนน้ำแดงเป็นกะทิที่หอมหวานและก็มันเหมือนเดิมแล้วนะคะ